โอ้ย <laughs> ท่านผู้เฒ่าชาญวิทย์เกษตรศิริ ท่านโพสต์บอกว่าโพสต์รูปรองเท้าผ้าใบนะแล้วก็บอกว่าพร้อมไหม <laughs> โอ้ย ด้อมส้มไม่เหลือแกนนำแล้วตอนนี้ด้อมส้มไม่เหลือแกนนำไขแล้ว ถึงก็ต้องเอาไดโนเสาร์ผู้เฒ่าออกมาเป็นแกนนำดีไม่เอาสอสี นะสอสีอะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะ สอสีวรักษ์ไม่ออกมานำเดินทำไมเท่าดอกแดกดอกแดก เหลือแต่รุ่นนี้แหละครับด้อมส้ม ถึงขนาดต้องชวนกันมา โอ้ยนี่อายุรวมกันก็เป็นพันปีแล้วล่ะมั้ง เกาหัวแก๊กๆเลย ไหนว่าด้อมส้มเป็นคนรุ่นใหม่ไงครับไหนว่าเป็นคนรุ่นใหม่ แต่ดูหน้าตา นะ โอ้ยน่าจะพันปีแล้วมั้งนี่ ยิ่งกว่าทุก อะไรไดโนซอรัสอีกแล้วนะโอ้ย นะใส่รองเท้าผ้าใบอีกต่างหากชวนใส่รองเท้ารองเท้าผ้าใบกับใจถึงถึงเมื่อวันก่อนมันก็ปิดถนนนะ ด้อมส้ม เออว่าไปปิดถนนอยู่ ไอ้แรกราชไอ้ราชประสงค์ มีมาอยู่แค่นั้นแล้วก็ไปปิดถนน ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องมานัดชุมนุมกันหรอกครับนะ เออไปนัดชุมนุมอยู่ไอ้สวนสาธารณะดีกว่าไปเดินเล่นกันดีกว่า ด้อมส้มนี่หมดพลังแล้ว จุดไม่ติดแล้ว จุดยังไงก็จุดไม่ติดเอา เอาไม่ขีดสิบก้านจุดพร้อมกันก็ไม่ติดหรอก นะ เออ เพราะตอนนี้ม็อบมันไม่มีแก่นสารไม่มีอะไรไม่มีเหตุผลอะไร เออ ด้อมส้มส่วนมากก็ตาสว่างกันแล้วตอนนี้ นะ สิบสี่ล้านเสียงหายไปไหนหมดก็ไม่รู้เหลือแต่ผู้เฒ่านี่ไหนมา <laughs> เออ โอกาสที่จะเป็นนายกก็มันไม่มีแล้ว นะ หมดสิทธิ์ล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว เออ ไปปฏิรูปตัวเองเถอะ นะไปปฏิรูปตัวเองให้มันดีให้มันอยู่กับเพื่อนได้ นะ ไม่ใช่ว่าเพื่อนคนอื่นก็โพสต์ถวายพระพรไอ้นี่พรรคนี่พรรคเดียวไม่โพสต์อะไรเลย อืม แล้วจะมาลงถนนประท้วงใครไม่ทราบ ทำผิดเองไอ้นี่เอง เออ โอ้ยลำบากคนเฒ่าคนแก่นะทำไมไม่เอาพิธามาลงถนนเองวะ นะ คนหนุ่มคนแน่นไม่มาลงต้องให้ผู้เฒ่าผู้แก่มานำหน้าสงสารแกเถิด แก่แล้วอยู่บ้านดีกว่า เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงไปโพสต์อยู่นั่นแหละ รองเท้าผ้าใบเปลี่ยนจากรองเท้าผ้าใบเป็นรถเข็นดี <laughs> เออ ไม่ต้องมาป่วนบ้านป่วนเมืองหรอกตอนนี้เขากำลังเพื่อไทยกำลังจะตั้งรัฐบาล นะ เออให้เพื่อไทยเขาตั้งไปเถอะอย่าไปขวางก็เลย นะครับม็อบผู้สูงอายุเนี่ยนะ โอ้ย เหนื่อยแทนเหนื่อยแทนลูกหลานไปไหนหมดก็ไม่รู้ นะ หาแกนนำหนุ่มๆกว่านี้ไม่มีแล้วเหรอ <laughs> มาก็มาแปลอักษรคอควายโอ้ ดีไม่แปลอักษรดอเด็ก <laughs> นะมาคราวนี้ไม่รู้จะแปลอักษรอะไรอะนะ เออ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์ อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ